ตรงไปตลอด
อีสิริเอาให้ชัวร์มึงดูสภาพ
มาขนาดนี้แล้วมึงจะถอยก็แล้วแต่
กูไม่น่าเชื่อมึงเลยสิริ
ตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวซ้าย
กูว่ามึงมั่วและสิริ
แล้วมึงจะถามกูทำไมไอ้ฉับหาย
ก็กูหลงไงกูก็ต้องถามมึงดิ
ทางดีๆมึงก็ไม่ไปพอถึงทางจังไรมึงก็ถามก
เร้าใจแล้วถ้าน้ำมันกูหมดกลางป่ากูจะทำยังไง
ู มันเป็นเรื่องของมึงไหมไอ้ชิบหายไม่ใช่เรื่องของกู
กูว่าทางมันแคบไปว่ะ
กูว่ามึงถอยเถอะไอ้สัตว์ขึ้นไปทำเหี้ยอะไร
เนี่ยมีรถยนต์ขึ้นมาปะ ก็มึงนั่นแหละบอกทางกูขึ้นมา
งั้นมึงลงไปดูทางก่อนเดี๋ยวไปไม่ได้ด่ากูอีก
ไม่มั่นใจเรื่องความกว้าง
มึงเอาแซบซีดลงไปแดกด้วย 25 บาท ไม่ง้อไฟไม่ต้องใช้น้ำร้อนส่งฟรี รถ BM เขาให้วิ่งบนถนนเสือกมาวิ่งในป่าเฮ้อ มึงกลับไปเอามอเตอร์ไซค์เถอะไปไม่ได้ 100%
มอเตอร์ไซค์มันเต็มถนนไปหมดแล้วจะเลือกคันไหนไปดีล่ะสิริบอกมาที